เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Ayo hello guys what's up dude สวัสดีครับวัยรุ่น อ่า โอเคครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่ผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตามปกคลิปเลยครับทุกคน นี่อาจารย์ออไมของเรานั่นเองนะฮะ อยู่ในสูตรของอ่าชุดของอาจารย์เนาะไม่ใช่ชุดของฮีโร่นะครับ แล้วก็ออไมเนี่ยมันสามารถหาได้จากตู้สุ่มธรรมดาทั่วไปเลยเนาะอืมมันไม่มีตัว อีโว นะ มันเป็นตัวละคร ห้า ดาวเลยนะครับ ชื่อในเกมเนี่ยมันมีชื่อว่า Everymight นะฮะ ประมาณนี้ ความสามารถของออไมเนี่ยจะเด่นไปทางการโจมตี ultimate แล้วก็เอ่ออะไรนะ เลือดนะครับ เออ ultimate เนี่ยหลอดมันน้อยใช่ปะล่ะ แต่เดี๋ยวดูครับ ultimate มันไม่ได้กากนะ ultimate มันเก่งอยู่นะทุกคนครับ หน้าตาของออไมในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นออไมที่เอ่ออยู่ในร่างไม่สมบูรณ์นะครับ เออ อยู่ในร่างแบบผู้เจ็บป่วยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสามารถของออไมกันนะฮะ ว่าออไมเนี่ยมีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้างเนาะ โอเคครับ ไปดูกันเลย นี่ ไหนๆก็อาจารย์ออไมมาแล้วนะครับ อดีตฮีโร่อันดับหนึ่ง ก็ขอเลือกเป็นด่าน My Hero กันละกันนะครับ นี่เลือกไปเลย โอเคครับ มาแล้วเนาะ ความสามารถของออไมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลย นี่ ถ้าออไมอยู่ในร่างนี้เนี่ย มันจะทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนครับ มันเหมือนในอนิเมะเลยเนาะ ที่แบบอยู่ในร่างนี้เนี่ยจะไอตลอดนะครับ พอไอแล้วเนี่ยมันก็แบบยิ่งไอยิ่งเสียสุขภาพอะในเกมเหมือนกันเลยครับ ไอแล้วก็เลือดตัวเองเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ข้อดีคือมันจะได้เกจความโกรธมาเร็วมากๆ นี่เห็นไหม เราได้ ulti แล้วนะครับ ยิ่งไอเกจความโกรธยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ หลังจากที่เรากด ulti ไปแล้วก็จะเข้าสู่ร่าง full form แล้วนะครับ นี่ครับ ร่างแบบร่างปกติเนาะ เอ้เข้าสู่ร่างปกติแล้วครับ เปลี่ยนชุดเป็นชุดฮีโร่แล้วนะ แล้วก็เราเนี่ยจะได้รับโจมตีเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จำนวน สิบสี่ ฮิตเนาะ นี่ครับ เอ้ต่อยหนึ่งตัวก็จะลดไปหนึ่งจำนวนครับ เนี่ยมันมี สิบสอง แต้มใช่ไหม ต่อยตัวนี้ปุ๊บมันจะเหลือ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าการโจมตีของออไม้นะครับ มันจะเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุไปโดนตัวหลังนะ นี่ครับ บึ้ม อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ออไม้เนี่ยสามารถ ulti ได้อีกหนึ่งครั้งครับ มันมี ulti สองรอบเนาะ ulti ตอนแปลงร่างเป็น full form แล้วก็ ulti ตอนใช้อ่า smash นะฮะทุกคนครับ นี่เกจความโกรธผมเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูครับ อ่านี่ครับทุกคนครับ ก่อนที่จะดู ulti เนี่ยดูท่านี้ก่อนนะ โบ้งเข้าไปเห็นปะครับ แถวหน้าแถวหลังตายหมดเลยเนาะนี่แล้วคือออไมเนี่ย สมมุติว่ามันคือร่างเดิมเนี่ย เราสามารถกด ulti ต่อได้เลยนะครับ เห็นปะเออ มันเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยเนาะนี่ครับ ดูดิ โคตรโกงอะ่ะ คือผมยังไม่ได้ใช้ ulti นะเมื่อกี้ไอไอ buff damage อะ buff damage มันหายนะครับ เราเลยคืนสู่ร่างเดิมเนาะประมาณนี้ครับ แล้วพอเราคืนสู่ร่างเดิมเนี่ย เราก็ยังสามารถกดต่อด้วยนะ กดต่อให้มันกลายกลับมาเป็นร่างนี้เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ แล้วเดี๋ยว wave เก้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ ulti ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ ต่อไปอีกครับ โบ้ง อ่ะ ulti ได้แล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยเรามาดู ulti ของร่างนี้กันครับ เดี๋ยวผมจะกดเลยนะ ulti แรงมาก คืออารมณ์คล้ายๆกับไซตามะเลยครับ บูม เห็นปะโอ้ย โอเค การโจมตีของออไมมันจะต่อยแค่สี่ช่องมั้งทุกคนเห็นปะเมื่อกี้เหมือนมันจะต่อยแค่สี่ช่องนะ ใช่ครับ ใช่ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ครับ เอาใหม่นะ เนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สี่ช่อง แต่ไม่แน่ใจว่าสี่ช่องติดกันหรือเปล่า ไปแถวบน ปุ้ม โอเคครับ ประมาณนี้เลยทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลยครับ <laughs> คือมันจะโจมตีสี่ช่อง แต่เป็นสี่ช่องที่ติดกันนะ อย่างเช่น แถวบน แถวล่าง อ่า แถวล่างเนี่ยจะไม่โดนนะครับ มันจะไปต่อยแถวบนแล้วโดนแถวกลางเนาะ ประมาณนี้เลย ทุกคนครับ ulti ในร่าง full form ของ All Might เนี่ย มันสามารถเลือกใช้ได้ทั้งหมด สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ย มันกดแล้วมันจะ smash ครับทุกคน อ่ะ ก็คือต่อยสี่ช่องแบบที่ทุกคนเห็นไปเลย อีกวิธีหนึ่งก็ครับ ก็คือเราเก็บหลอด ulti นี้ไว้ครับ เพื่ออะไรครับ เราจะไม่ smash แต่เวลามันคืนสู่ร่างเดิมแล้วเนี่ย เราจะกลับสู่ร่าง full form ได้เลยทันทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไม่ smash นะครับทุกคนครับ คือถ้า smash อะหลอดความโกรธมันจะหายไป แล้วพอเราคืนร่างเดิมอะมันก็จะเป็นเป้านิ่งนะครับ คือผมว่านะ ไอ้ skill เนี้ยมันเอาไว้ตอนปิดเกมครับ ปิดเกมมาได้ แต่ถ้าใช้ต้นเกมไม่เหมาะเนาะ นี่ครับ เห็นปะเราคืนร่างเดิมปุ๊บ เราสามารถกดคืนฟอร์มเดิมได้ต่อเลยนะครับ เห็นปะอ่า นี่เนี่ยก็คือวิธีการใช้ ulti ของ All Might นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าแบบเป็นต้นเกมเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กด ulti แค่เป็น full form ก็พอเนาะ แต่พอแบบท้ายเกมแล้วได้ ulti อย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำให้ smash ไปเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการเล่น All Might คราวนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแล้วกันว่า All Might เนี่ยมันลงโหมดอะไรได้บ้างนะครับ เอ่อเอาอันแรกก่อนเลยเนาะ พี วี พี ผมมองว่า พี วี พี อ่ะ All Might อาจจะไป พี วี พี ได้ครับ เพราะว่าผมดูจาก skill ของมันแล้วเนี่ย ตอนแรกมันเป็นเป้านิ่งจริงใช่ไหม ความตั้งใจของผมอ่ะจะเอา All Might ไปเป็นเป้านิ่ง ให้มันเก็บเกจครับ เก็บเกจได้เร็วที่สุด พอหลังจากที่มันแปลงร่างได้แล้วอ่ะมันก็จะต่อยแรงแล้วไง เออ มันทำให้แบบไล่เก็บทีละตัวได้นะครับ อันนี้แค่ความคิดของผมนะ เพราะว่ามันเลเวลหนึ่งอ่ะ ผมไม่น่าเอาไป พี วี พี ได้ แต่เดี๋ยวลองให้ดูกันละกันนะ เออ ต่อไปครับ Infinity Mode Infinity Mode ผมก็มองว่าตัวนี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะมีตัวที่ดีกว่าเนาะ ผมก็แนะนำเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ก็ใช่ว่ามันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าเป็น story story ผมก็ว่ามันก็เล่นดีนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเราอาจจะต้องมานั่งกดนิดนึงเนาะ อย่างเช่นมันคือร่างเดิมใช่ไหมครับ เราก็ต้องคอย ulti ให้มัน อ่ะ แค่นี้เลยครับ แต่ถ้า เอ เอฟ เค เนี่ย ตัวนี้ไม่เหมาะเลยเนาะ ถ้าจะ เอ เอฟ เค Story นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน คราวนี้เนี่ย ผมจะเอามา พี วี พี ให้ทุกคนดูครับ โอเคฮะ มาแล้ว คือเท่าที่ผมเอามา พี วี พี ผมไม่ ผมไม่เน้นชนะเลยครับ ผมเน้นแค่ว่าให้มันออก skill ให้ได้อย่างเดียวเนาะ นี่ไงโดโกโจเข้าไปแล้วครึ่งหลอดครับ แล้วจังหวะนี้ผมได้ ulti แล้วไงเป็นไงโหโหบอกแล้ว full form อย่างไวแล้วต่อยตูมเข้าไปครับ อือหือเข้าเรนโงคุตัวเดียวแล้วแซนผมยิงต่อครับ แซนเขาสวนกลับมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้แล้วโอ้โหกิลกาแมสล่อโอ้โหผมเกือบแตกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหออไม้ผมไปแล้ว ยังไม่ทันได้กด ulti เลยแล้วทีนี้ผมก็ลดโล่ลงไปครับ อือหือแล้วโทโดโดนสลับตำแหน่งมาด้วยเพนแล้วยังไงครับ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ผมตบสลับตำแหน่งแล้วลดเกราะศัตรูไปอีกฮะโอ้โหออไม้ไม่น่าเลยตายเร็วไปนิดนึงครับ แล้วจังหวะนี้ผม stun กิลกาแมสเข้าไปเลยครับสอง turn ผู้ก้าวโล่ buff โล่ต่อครับ อือหือ แล้วยังไงโกโจครับแวะกินโดนัทบางแล้วเรียบร้อยครับ เพนแตกไปแล้วแล้วโอ้โหแถวหน้าเขาแตกไปแล้วอีกหนึ่งครับแล้วยังไงดีจังหวะนี้ โอ้โห แล้วเรนโงคุแจก damage มาป๊อปอือหือผู้กล้าโลยังยืนอยู่ได้ครับ แล้วมาดาระจะสามารถ ulti ได้หรือเปล่า โอ้โหเรนโงคุเก็บไปกี่ตัวไม่รู้นะฮะ จังหวะเมื่อกี้ผู้กล้าโลแตกแล้วเทนต่อ โอ้โห ยับดิจังหวะนี้ยับดิยับ โอ้โห เรียบร้อยไม่ต้องพากต่อแล้วครับ พอปล่อยเลยตายยังไงก็ตาย โอ้โห แพ้เลนตัวเดียวเลยจริงๆ หืม จบแล้ว นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ไม่เน้นชนะนะครับ แต่เน้นแค่ให้มันออก skill อย่างเดียวพอ ทุกคนครับ ผมไปอัดเวลให้ออไม้มาแล้วนะ ออไม้ผมต้องได้โชว์ครับ ผมบอกคำเดียวแค่บอกแค่นี้แหละ ออไม้ต้องได้โชว์ นี่แล้วโกโจเปิดเข้ามาครับ แล้วมาดาระสวนกลับไป แล้วแซงเขาก็สวนกลับมาครับ โอ้จังหวะนี้กิลกาแมสกิลกาแมสอือหือ ทีมผมล่วงไปแล้วครับหนึ่งล่วงไปแล้วครับหนึ่งพุกาโลพุกาโลลดโลไปเลยเออลดโลศัตรูไปก่อนครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ ทีมผมป่าหนึ่งป่าสองแล้ว ulti ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ ขอ ulti สักชุดหนึ่งครับโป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 อือหือบอกเลยครับหายไปหลายตัวเลยจังหวะนี้แซงเขาล่วงไปแล้วครับ แล้วออไม้ของผมก็ยังไม่ได้โชว์แล้วเลงโงคุเขาไม่ล่วงนะครับ จังหวะนี้แล้วยังไงต่อดีอื้อหือแถวบนผม หายไปสองโอ้โหเพลแรงจัดๆแล้วยังไงครับออไม้ผม full form เข้ามาแล้วพุกาโลเลือดเหลือหนึ่ง ไม่หิวเอ้ยต่อยเลงโงคุล่วงไปแล้วครับหนึ่งโอ้โหสุดยอดไปเลยยังไงดีครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโดน stun โดนกิวอแมส stun ครับโอ้โหทีมผมล่วงไปหนึ่งแล้วเพนเขาก็ล่วงไปอีกหนึ่งนะครับโอ้โหแล้วออไม้ของผมโอ้โหโทโดตบสลับมาครับจังหวะนี้ออไม้โอ้ยโดนกองทัพซอมบี้เข้าไป เฮ้ยออไม้ยังอยู่ออไม้ยังอยู่ต่อยโทโดไม่เข้าครับแต่โดนตัวหลังตัวหลังตายอยู่แล้วหรือเปล่าวะแล้วสแมัชเข้าไปครับโอ้โหโคตรแรง เกินเป็นไงโอ้โหบอกแล้วออไม้ผมต้องได้โชว์ครับทุกคน โอเคฮะทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวออไม้ของผมเนาะคือตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันน่าจะลง พี วี พี ไม่ได้ดีนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอจับมันมารีวิวดีๆแล้วมอง skill มันดีๆนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาไป พี วี พี ได้เนาะก็เลยแบบว่าลองจับมายัดเลเวลให้มันนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไป พี วี พี ดูเป็นไงทุกคนบอกเลยครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยเนาะที่สามารถเอาไปลง พี วี พี ได้นะครับแต่เราต้องยัดเลเวลให้มันนิดนึงเนาะ ถ้าสมมติว่ายัดยี่สิบได้เลยเนี่ยก็เป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.